ครับสวัสดีครับ อันนี้บ้านน้อยสีฟ้านะครับ จะมา อัปเดต เป็นเครื่องมือตัวใหม่ของบ้าน เป็น ตัวชาร์จไฟนะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นนี้ ระบบ 12 กับ 24 โวลต์นะครับ ตามเพจเขา ว่าชาร์จได้ถึง 100 แอมป์นะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เราจะมาลอง test กัน ตัวนี้มันจะมีระบบ manual กับ manual กับ auto สวิตช์มันจะเลือกสองทางครับ automatic นี่ก็คือถ้ามันชาร์จเต็ม ตอนนี้ชาร์จไอ้ลูกนี้อยู่ ถ้าชาร์จเต็ม มันก็จะตัดเอง แต่ถ้ากดมาทางเป็น manual เนี่ยมันจะชาร์จไว เดี๋ยวผมกดให้ดูอันนี้ชาร์จเป็น automatic อยู่นะครับ ชาร์จอยู่ที่ 14 โวลต์ไฟ 14 โวลต์ 95% ที่ 1 แอมป์ ผมก็จะกดมาเป็น manual ปุ๊บ นี่นะครับ เป็น manual ไฟชาร์จจะสูงขึ้น เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 70 ชาร์จ อยู่ที่ 3.5 แอมป์ ไฟสถานะตัวนี้ก็จะติด นี่ครับจะติดตัวนี้ ตัวนี้ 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 นี่คือ 12 โวลต์อันนี้คือไฟเสียบไฟฟ้า นี่คือชาร์จเหมือนคล้ายๆว่าชาร์จไวอะมันเป็น constant pressure mode นะ นี่ก็เป็น charge light สถานะการชาร์จ แบต ลูกนี้ผมเอามาใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับตอนนั้น แล้วก็มัน ไม่ค่อยเก็บไฟผมก็ถอดทิ้งไว้ได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้ตู้ชาร์จมาก็เลยจะมาลองดู ทีนี้ ผมมีอีกลูกหนึ่ง อันนี้ก็มาใช้กับโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะแล้วก็มันก็ ไม่เก็บไฟไม่ค่อยเก็บไฟแล้ว อันนี้ถอดมาจาก รถของแฟนนะครับ ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวเราจะแกะ เพื่อจะวัด ค่าความถ่วงเฉพาะของ น้ำกลั่นน้ำกรดในนี้นะครับว่ามันแต่ละช่องมันได้เท่าไหร่ แกะเลย แปะไว้นี่ก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดวัดกัน นี่ก็ถอด มาได้หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะถอดจากรถเนี่ยแล้วมาใช้โซลาร์เซลล์ ได้พักเดียวมัน ไม่เก็บไฟไฟมันหมดไวมาก หมดไวผมก็เลยไปเปลี่ยนหาหม้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยน วันนี้ก็เลยถอด วางทิ้งไว้เฉยๆ เดี๋ยว จะลองชาร์จดูตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องชาร์จฟื้นฟูด้วย เอามาคอยดูวัด ค่าความถ่วงเฉพาะก่อน แบตตัวนี้อยู่ในรถ Honda HR-V นะครับ นี่ครับ น้ำกลั่นมันจะพร่องไปหน่อย กลั่นจะอยู่ประมาณแค่นี้ เดี๋ยวลองมาวัดดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยเติมน้ำกลั่นใหม่ เดี๋ยวนะ เอาช่องนี้ช่องไหนช่องนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าถอดพอมันก็ยังได้อยู่นะเนี่ย อยู่ที่ 1,200 ช่องที่หนึ่ง โอเคเดี๋ยวจดไว้ก่อน ไปไล่มา นี่นะครับไล่ไปหาขั้วลบ อันที่สอง อันที่สองก็ได้อยู่นะครับ 1.250 ที่สาม ช่องที่สาม ช่องที่สามนี่ค่อนข้างเข้มเลยนะครับ ก็ยังได้อยู่ ช่องที่สี่ โอเค ช่องที่ห้า โอเค ช่องที่หก ค่าทพมันได้หมดเลยนะครับเนี่ย มันไม่เก็บไฟมันอาจจะเป็นที่ charger ก็ได้ หรือไม่ก็ แผงโซลาร์เซลล์สกปรกนะตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์มันอยู่บนหลังคาผมยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลย เดี๋ยวเอาน้ำกลั่นมาเติมให้มันได้ระดับก่อน แล้วเดี๋ยวลองชาร์จดูกัน นี่นะครับ เติมน้ำกลั่นไปละ เติมผมก็เติมให้มันถึงครีบตรงนี้ ที่มันยื่นลงไปข้างใน ประมาณ เติมประมาณนี้ให้มันเท่าๆกัน ตัวเนี่ยแสดงสัญลักษณ์ว่าไฟมีไม่มีอะไรเขาเนี่ย มันเป็นสีแดงนะครับตอนเนี้ย แต่ว่าค่าความถ่วงจำเพาะมันได้ แต่ไฟมันไม่เก็บ อาจจะต้องมีการกระตุ้น โอเค เดี๋ยวผมจะเลิกชาร์จตัวนี้ก่อนแล้วจะมาชาร์จตัวนี้ ชาร์จแบบ automatic ทิ้งไว้ยาวๆให้ถึง ทิ้งไว้ข้ามคืนไปเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบนะครับยังไม่ได้คีบ แบตเตอรี่ ก็จะขึ้น 14 โวลต์ ก็ 100% แล้วก็ไม่มีการชาร์จนะครับ 0 แอมป์ ปึ๊บ นะครับ ชาร์จอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ ค่อยๆลดไป เอ้ย 4.5 แอมป์ค่อยๆลดไป ดูชาร์จที่ 14 โวลต์ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 60-70% 73%